สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็พามาบ้านย่าจ้า เบิ่งแหน่ ญี่ปุ่นเข้าหน้าร้อนแล้วจ้าเพื่อนๆ มาฮอดบ้านย่าก็เที่ยงจ้า มื้อนี้ก็ว่าจะเฮ็ดขนมจีนเย็นกินจ้าเพื่อนๆ คนญี่ปุ่นเพิ่นก็จะเอิ้นว่าสุยุโซเมนเนาะจ้ะเนาะ เป็นขนมจีนญี่ปุ่นที่เป็นแบบแห้งจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยก็จะมาเก็บผักในสวนนี่จ้า แดดๆ นี่แหละ แต่ว่าก็หิวข้าว ทันได้กินข้าวเที่ยงจ้ะเนี่ย ก็จะเก็บพู้น เพื่อนๆ เห็นแดงๆ อยู่เนาะ นี่จ้ะ ใบโอบะสีแดงกับพู้น ผักปังแหน่ ผักใบชิโซ หรือใบโอบะ ใบงาสีเขียวจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เดี๋ยวสุจะเก็บไปเฮ็ดกับข้าวจ้า หญ้าก็ได้ถอนเป็นบางส่วนจ้ะเพื่อนๆ ถอนออกไปเป็นบางส่วน บางส่วนก็พู้นขึ้นมาคือเก่า เนี่ย หน้าร้อนจะเป็นแบบนี้แหละจ้ะ หญ้าขึ้นเร็วจ้ะเพื่อนๆ สุนั่งยืนเว้าอยู่นี่ก็อยู่ใต้ต้นไม้จ้ะเพื่อนๆ สุฮ้อนแหม เนี่ยแหละ ต้นไม้ต้นนี้แหละ ย่าเพิ่นบอกให้ตัดให้แหน่ว่าซั่น เนี่ย จะได้ทยอยตัด นั่นก็ต้นนั้น นี่จ้ะ ไฮเดรนเยียก็ตัดไปเคิ่งหนึ่งละ นี่เนาะ ต้นไฮเดรนเยียจ้ะ พอหมดหน้าร้อน เอ้ย หน้า บ่แม่นหน้าที่เพิ่นเป็นดอกเรียบร้อยแล้ว เราก็ตัดเลยจ้ะ เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวมื้อใดมีเวลาก็จะได้ไปตัดแต่งกิ่งของต้นหม่อนจ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่ หลังจากที่เพิ่นเป็นหน่วยเรียบร้อย เพิ่นก็ออกใบมาหลายจ้ะ ใบอ่อนๆ เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดชาก็ได้จ้ะเพื่อนๆ เด้อจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บผักนำสุเนาะจ้ะเนาะ ถั่วแระก็เริ่มเป็นหน่วยหลายแล้วจ้ะเพื่อนๆ เริ่มเป็นหน่วยอยู่ นี่จ้ะ เนี่ย ถั่วแระ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ฮ้อน เดี๋ยวสุจะไปเก็บผักก่อนจ้ะ ที่จริงเก็บผักนี่เก็บตอนฮ้อนๆ ก็บ่ดีดอกจ้ะ เพราะว่าเพิ่นจะเหี่ยวเร็ว แต่ว่าจะกินเลยจ้ะเพื่อนๆ จะกินเลย เดี๋ยวส่วนที่จะเอากลับบ้านก็จะเอากลับจ้ะ นี่เนาะ ถั่วแระเริ่มเป็นหน่วยแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่ นี่แน่ นี่จ้ะ มาเก็บผักนำสุ จะได้ไปกินเลย ใบงาสีเขียวสีแดงนี่ก็จะสามารถปักชำได้จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เดี๋ยวเนี่ยเด้อ สุจะเด็ดให้เบิ่ง นี่จ้ะ เด็ดตรงนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวเพิ่นก็จะงอกขึ้นมาตรงนี้ใหม่จ้ะ เนี่ย เก็บไปกินเลยเพื่อนๆ นี่ เนี่ย เฮาแฮ่งเด็ดเพิ่นก็แฮ่งขึ้นจ้ะ เนี่ย เด็ดยอดไปเลย เด็ดไปกิน เฮ็ดเป็นสลัดจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เอาแบบยอดๆ จั่งซี้จ้ะเพื่อนๆ เอาไปปลูกเลยก็ได้ หรือจะเอาไปแช่น้ำให้ขึ้นราก แล้วก็เอามาปลูกก็ได้จ้ะ แต่ก็บอกบ่ได้ดอกจ้ะว่าเพิ่นจะอันนี้ 100% บ่เนาะจ้ะเนาะ ก็เฮ็ดได้จ้ะ ปักชำได้จ้ะ คือใบโหระพาบ้านเฮานี่แหมจ้ะเพื่อนๆ ใบโหระพา ผักอีตู่บ้านเฮาจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เนี่ย เดี๋ยวสุจะเก็บไปแบบนี้เลย เอาพอไปกินจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ผักทุกอย่างที่เฮาเด็ดไปกินแล้วหรืออิหยังซี้เนาะ ถ้าเฮาจะนี่ เฮาก็ต้องหดน้ำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ นี่จ้ะ แล้วก็จะเอาใบงาพูน เพื่อนๆ เบิ่งใบงาสีเขียว เนี่ย ต้นนี้ก็ แล้วเพิ่นเกิดเองจ้ะเพื่อนๆ เนาะ เพิ่นเกิดเองตามธรรมชาติเพิ่น นี่เนาะ นี่จ้ะ ใบงาสีเขียว เนี่ย เอาแค่ต้นนี้ก็พอกินละ ใบงามๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ แล้วก็จะเก็บได้ นี่กำลังพอกินเลย ใบใหญ่ๆ นี่ นี่จ้ะ เอาไปกินเลย เดี๋ยวจะล้าง นี่ ใบงามๆ นี่กินสดๆ ก็แซ่บจ้ะ กินกับสลัดแล้วก็เอาอิหยังก็น้ำมันสลัดเนาะ ราดเนี่ย เฮ็ดกินง่ายๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ มา เก็บกินหลายเทื่อแล้วแหละ เนี่ย เอาต้นเดียวก็พอแล้วเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาต้นนี้ไปนำเนาะ กำลังพอกิน เพื่อนๆ เบิ่งนะ งามบ่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ โอ้ย ใบใหญ่ๆ เลย ผักของเฮาเป็นผักปลอดสารจ้า ล้างง่ายๆ เอาฝุ่นเอาอิหยังออกก็กินได้แล้วจ้ะเพื่อนๆ บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังกับเพิ่นหลายดอก เนาะจ้ะเนาะ ล้างจักสองสามน้ำจ้ะ เบิ่งนะ ใบออกบานหลายๆ เดี๋ยวสุจะเก็บเอา อันนี้ ใบสีแดงอีกเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ มา นี่เห็นบ่ เป็นดนตรีตอนเที่ยงของหมู่บ้านจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจักหน่อย 5 โมงก็ เพิ่นก็จะมีดนตรีบอกอีก นี่จ้ะ เก็บละ เดี๋ยวเอา เอาผักปังจ้า เอาไปลวกกินกับอันนี้ น่าจะเพื่อนๆ เนี่ย ตัดไปกินหลายเทื่อแล้วผักปังก็ได้ นี่จ้ะ ใบงามๆ นี่เนาะ เนาะจ้ะเพื่อนๆ เอาไปลวกกิน แล้วก็ใส่กับน้ำสลัดก็แซ่บจ้ะ นี่ ใบงามๆ เลย เพื่อน หลังจากที่เก็บผักปังสีแดงแล้ว เดี๋ยวจะเก็บผักปังสีเขียวไปกินนำจ้ะ เห็นบ่ เฮาแฮ่งเด็ดเพิ่นแฮ่งขึ้นเนี่ย แตกยอดใหม่มาอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆ หลังจากที่สุเก็บไปมื้อนั้นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เด็ดเอาใบงามๆ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ กำลังงามเลย ฝนเพิ่นถืกฝนจ้ะช่วงนี้ ฝนหลาย นี่ต้นสีแดงก็อยู่นี่ก็มี นี่จ้ะเพื่อนๆ เก็บพอไปกินก่อนจ้ะ อุโต นี่เลย วางไว้นี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาอีกจักหน่อยก่อน ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมักมัก แม่ก็มักจ้ะ แม่ก็มัก นี่ โอเค เดี๋ยวไปล้างผักเฮ็ดสลัดกินกันจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ง่ายๆ เนาะจ้ะเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปล้าง เพื่อนๆ ผักของเราก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ นี่เนาะ ใบงาสีแดง ใบงาสีเขียวจ้ะเพื่อนๆ นี่ ล้างเลย แล้วก็ใบผักปังเนาะ ผักปังสีเขียวสีแดงจ้ะ เดี๋ยวล้างแล้วก็เดี๋ยวไปเฮ็ดกินนำกันเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ล้างให้สะอาดจ้ะ ผักปลอดสารเนาะ ล้างพอฝุ่นออกก็ได้จ้ะเพื่อนๆ จ้า เดี๋ยวไปเฮ็ดนำกันเลยจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นขนมจีนแห้งญี่ปุ่นเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าโซเมนจ้ะ เนี่ย สุก็ได้เตรียมน้ำร้อนเรียบร้อยละ ก็เอาเส้นนี่จ้ะลงไปต้มเลยจ้ะ ต้มเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปนอกกับน้ำเย็นจ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดง่ายๆ จ้ะ เดี๋ยวเฮ็ดจักสองมัดเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดพอได้กิน จะเป็นร้อนๆ ใส่ลงไปเลย น้ำบ่ฮ้อนเพิ่นก็บ่สุกง่ายจ้ะเพื่อนๆ ก็คือจั่งเฮาต้มสปาเกตตีนี่ล่ะจ้ะ นี่ใส่ไปเลย ปริมาณที่อยากกินจ้ะ อยากกินหลายก็ใส่หลาย เดี๋ยวเอาอีกจักมัดก่อน นี่จ้ะเพื่อนๆ อีกจักมัด เพิ่นก็มีขายจ้ะ ช่วงนี้หน้าร้อนคนญี่ปุ่นเพิ่นก็จะมักกินจ้ะ นี่เนาะ ลักษณะเป็นแบบนี้ ก็สิคือบ้านเฮาเนาะ ขนมจีนแห้งจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่จ้ะ มัดหนึ่งก็ใหญ่อยู่ ต้มเลย กินข้าวเที่ยงจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นฟูแล้วก็โอเคแล้วจ้ะ ต้มบ่โดนดอก ต้มเรียบร้อยแล้วก็ไปน็อกน้ำเย็นจ้ะเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆ ต้มพอเพิ่นเนี่ย เพิ่นเริ่มฟูเริ่มอันนี้แล้วก็เพิ่นลอยขึ้นมาเนาะ ก็ประมาณจัก 5-6 นาที หรือกะประมาณเอาจ้ะ กะว่าเพิ่นสุกแล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นได้เลยจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ จ้ะเพื่อนๆ ส่วนผักปังเนี่ยสุก็จะลวกเอาไปเฮ็ดสลัดจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ ผักปังสีเขียวสีแดงของเฮาจ้ะ สุจะลวกเลยจ้ะนี่ น้ำเดือดๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ ผู้ใดกินสุกก็กิน กินดิบก็กินจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้สุจะกินแบบสุกเอาไปใส่สลัดนี่จ้ะเนาะเพื่อนๆ นี่จ้ะ สดๆ เลยจากสวนของเฮาจ้า บ่ตัดดอก เอาไปจั่งซี้เลย นี่ ลวกกินนี่ แซ่บๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ ใบใหญ่ๆ นี่ เบิ่งนะ ใบขนาดเนี่ย ผักปัง นี่จ้ะ แล้วก็จะเอาไปน็อกน้ำคือกันจ้ะเพื่อนๆ ลวกให้สุกพอประมาณนะจ๊ะเนาะ กะประมาณนะจ๊ะเพื่อนๆ บอกบ่ได้ว่าจักนาที จักนาที พอเพิ่นยุบแล้วก็โอเคแล้วจ้ะ จ้ะเพื่อนๆ จะเป็นขนมจีนที่เฮาน็อกน้ำเย็นเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็มาเฮ็ดนี่จ้ะ นี่สิเอาใบงาสีเขียวเนี่ยแต่งถาดนี่เลย แล้วก็เอา นี่จ้ะ ขนมจีนนี่จ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดเป็นคำๆ พอกินจ้ะ เฮ็ดเป็นคำๆ พอกินแล้วก็ นี่วางลงไปเลยจ้ะ นี่เนาะ เดี๋ยวเราสิหันกล้องให้ นี่จ้ะ เฮ็ดเป็นคำๆ นี่ก็เป็น เฮ็ดขนมจีน กินง่ายๆ จ้ะ นี่เนาะ คึดฮอดบ้านเฮาเนาะ นี่แหม เฮ็ดจั่งซี้แล้วก็คิดฮอดบ้านเฮาจ้ะ จ้ะ แต่งจานง่ายๆ ต้มบ่โดนจ้ะเพื่อนๆ กะประมาณเอาว่าเพิ่นฟูจักหน่อย เฮาก็อันนี้เลย นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ โทษเด้อจ้ะ สุบ่ได้ใส่ถุงมือ จ้ะ โอเค จ้ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นใบงาสีเขียวสีแดงเนาะจ้ะเนาะ สุก็จะตัดพอไปกินแบบง่ายๆ จ้ะเพื่อนๆ ตัดพอเฮากินง่ายๆ ชิ้นกะประมาณเอาจ้ะเนาะ ขนาดของผักก็กะประมาณเอา แล้วสุจะตัดเลยจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ หั่นใบงาสีเขียวสีแดง ส่วนเป็นก้านถ้าแข็งเฮาก็เอาออกจ้ะ นี่ เอาออกไปเลย จะกินก็ได้จ้ะ บ่เป็นหยัง นี่เนาะ นี่จ้ะ หั่นแล้วผสมลงไปเลยจ้ะ หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ พอกินง่ายๆ จ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดสลัดจ้ะ ไอ้ใบงาสีเขียวสีแดงเอาไปเฮ็ดเป็นเครื่องเคียงก็ได้ แต่งหน้าจานก็ได้จ้ะ กินกับอันเนื้อย่างก็แซ่บจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เฮาหั่นพอส่ำนี้แล้วก็เอาใส่จานเลยจ้ะ นี่ เดี๋ยวสุจะเฮ็ดให้เพื่อนๆ เบิ่ง เฮ็ดจานหนึ่งก่อนจ้ะ นี่เนาะ หลังจากนั้นเฮาอยากกินอิหยัง เฮาก็ใส่ลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ สีเขียวสีแดงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผักปังที่สุลวกนอกน้ำไว้เนาะจ้ะเนาะ นี่จะเป็นผักปังที่นอกน้ำไว้แล้วก็ นี่จ้ะ หั่นก็ได้จ้ะเพื่อนๆ หั่นพอกินง่ายๆ จ้ะ นี่เนาะ นี่ แล้วก็เอามาแต่งหน้าจานจ้ะ อาจจะเหลียวบ่เห็นดอก เพราะว่าเฮาลวกก่อนแล้วเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่ แล้วบัดนี้เฮาอยากกินหยังเฮาก็ใส่ลงไปเลยจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สุก็จะมีปูอัดจ้า แล้วก็มีแฮม แล้วก็มีปลาน้อยจ้ะเพื่อนๆ ปลาน้อยของญี่ปุ่นเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มี นี่จ้ะ โกมาโคมบุ เป็นสาหร่ายของญี่ปุ่นเพิ่น นี่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสุก็จะใส่ลงไปนำกันเลยจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ สุก็จะแต่งหน้าสลัดด้วยสี่อย่างเนี่ยจ้ะเนาะ เฮ็ดง่ายๆ เลยจ้ะ เอาปูอัดวางไปเลย เทิงผักนี่ นี่เนาะ เป็นผักสลัดเด้อจ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดเป็นสลัดกิน แล้วก็เอา นี่จ้ะ เป็นสาหร่ายเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นปรุงเรียบร้อยแล้ว พวกสุไปซื้อมาจ้ะ บ่ได้เฮ็ดเอง นี่ วางไปเลย นี่จ้ะ อาหารเพื่อสุขภาพ แล้วก็ปลา ใส่ไปเลยจ้ะ นี่ โอเค แล้วก็เอาแฮมจ้ะเพื่อนๆ แฮมเดี๋ยวสุขออนุญาตเอามือจ้ะ นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็เอาน้ำสลัดราดก็กินได้เลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เรียบร้อยแล้วจ้า จ้า นี่จ้ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นอันเพิ่นเอิ้นว่าเป็นซอสที่กินกับอันขนมจีนจ้า เวลาเราจะกินเราก็นี่จ้ะ นี่เนาะ เฮ็ดง่ายๆ จ้ะเพื่อนๆ ถ้าว่าเข้มก็ผสมน้ำร้อนหรือน้ำเย็นก็ได้จ้ะ อันน้ำอันนี้เนาะ น้ำซอสอันนี้ เพิ่นเอิ้นน้ำซอสบ่บุ ถ้าสุเอิ้นผิดก็ขอโทษด้วยจ้า เนี่ย เราก็เอาขนมจีนไปกินเลย เนี่ย แล้วก็นี่ก็จะเป็นอันนี้จ้ะ หยังก็น้ำสลัดจ้ะ ที่ผสมงาจ้ะเพื่อนๆ ก็จะเอามากินง่ายๆ เลยจ้ะ เดี๋ยวให้พยาบาลเพิ่นกินให้เบิ่งนะจ้ะเนาะเพื่อนๆ จ้า แป๊บหนึ่งค่ะ เพื่อนๆ หน้าตาอาหารมื้อนี้เนาะ เฮ็ดง่ายๆ นี่ เฮาอยากกินหยังเฮาก็ใส่ลงไป ผักเฮาอยู่ข้างล่างเลยจ้า แล้วก็จะนี่จะเป็นขนมจีนนะจ๊ะเนาะ นี่ ใบงาสีแดงจ้ะ แล้วเฮาก็แต่งจานด้วยใบงาสีเขียวเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ ผักจากสวนของเฮาจ้ะ บ่ได้ยากเลย เฮ็ดกินง่ายๆ จ้ะ ข้าวเที่ยงจ้ะ นี่เนาะจ้ะ เดี๋ยวมากินกันเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้า สวัสดีครับ จ้ะ เดี๋ยวนี่จ้ะ พยาบาลเพิ่นกำลังจะเอาอันน้ำสลัดใส่ไปในสลัดจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็นี่เนาะ นี่จ้ะขนมจีนเดี๋ยวนะ แบบนี้ โซเมน食べ方教えてあげて。
มันจะเป็นซอสที่ว่าเฮาเทออกจากขวดนี่เนาะจ้ะเนาะ โซเมน入れるんでしょ นี่จ้ะ จะเอาผักใส่ก่อนก็ได้นี่ สุเฮ็ดเป็นคำๆ แล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ เนี่ยก็กินเลยง่ายๆ นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ ผสมน้ำซอสลงไปแล้วก็กินจ้ะ น้ำซอสหรือน้ำจิ้มนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ แล้วแต่สิเอิ้น
อร่อย อร่อย
อร่อยไหมครับ แซ่บหลายไหม
อร่อย อร่อย
จ้ะ โอ้ เพิ่นฮ้อนเนี่ยจ้ะ ถางหญ้าเพิ่นแล้ว จ้ะ เพื่อนๆ ก็เป็นการเฮ็ดอาหารกินง่ายๆ สำหรับพวกสูเนาะจ้ะเนาะ เอาผักจากสวนของเฮานี่จ้ะเนี่ย จะมีใบเนาะ ใบงาแหน่ ใบผักปังแหน่ เอามาลวกแค่เป็นกินเป็นสลัดจ้ะ จ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ